สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK นะครับในตอนนี้เนี่ยชาวเนติเซนเกาหลีได้มีการพูดถึง BLACKPINK กันว่าในช่วงเวลาที่ BLACKPINK นั้นห่างหายจากการคัมแบ็กไปนะครับมีวงเกิร์ลกรุ๊ปมากมายนะครับที่เดบิวต์ขึ้นมาใหม่ ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยเกิร์ลกรุ๊ปจำนวนมากเลยนะครับที่เดบิวต์มาในช่วงนี้แต่ BLACKPINK นั้นก็ยังคงไม่มีผลงานเพลงเนี่ยปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันเลย โดยเรื่องนี้นะครับชาวเน็ตเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ขึ้นไปในชุมชนออนไลน์ของทางเกาหลีเป็นเว็บบอร์ดของเกาหลีนะครับโดยได้มีการเขียนหัวข้อเอาไว้ว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าตั้งแต่ BLACKPINK ห่างหายจากการคัมแบ็กไปมีเกิร์ลกรุ๊ปวงไหนเดบิวต์ขึ้นมาบ้าง นอกจากนั้นนะครับชาวเน็ตเนี่ยก็ยังได้มีการบอกเอาไว้อีกด้วยว่าการคัมแบ็กในครั้งสุดท้ายในฐานะของวง BLACKPINK นะครับก็คือในปี 2020 นะครับและหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการคัมแบ็กของวง BLACKPINK อีกเลย มีเพียงแค่การปล่อยผลงานในฐานะของศิลปินเดี่ยวจากสมาชิก BLACKPINK เท่านั้น จนมาถึงในตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีท่าทีว่าสาวๆ BLACKPINK นั้นเนี่ยจะคัมแบ็กเลย มีเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นยังไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางค่ายแฟนๆก็เลยออกมาพูดกันนะครับว่าในช่วงที่ BLACKPINK นั้นห่างหายจากการคัมแบ็กโดยระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับการเข้ารับราชการทหาร ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนคลับนั้นเฝ้ารอคอยมาโดยตลอดจนในตอนนี้นะครับมีวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่เดบิวต์ขึ้นมามากมาย แต่ BLACKPINK นั้นเนี่ยก็ยังคงไม่ปล่อยผลงานเพลงในฐานะของวงออกมาเลย ชาวเน็ตก็เลยได้มีการรวบรวมนะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่เดบิวต์มาในช่วงที่ BLACKPINK นั้นยังไม่ได้ปล่อยผลงานเพลง เพื่อมาให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า BLACKPINK นั้นเนี่ยไม่ได้คัมแบ็กไปยาวนานขนาดไหน และมีวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วบ้างกี่วง วงแรกเลยนะครับที่ทางชาวเน็ตยกขึ้นมานั่นก็คือ STAYC นั่นเองสำหรับ STAYC เนี่ยก็เดบิวต์มาในปี 2020 เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นมานะครับก็มีอีกหนึ่งวงนั่นก็คือ aespa นะครับจาก SM Entertainment ก็เดบิวต์มาในปี 2020 เช่นเดียวกัน และต่อมานะครับก็มีวง IVE ที่เดบิวต์มาในปี 2021 เป็นวันที่ 1 ของเดือนธันวาคมเลย หลังจากนั้นมาก็มีอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับจากรายการ Survival ชื่อดังอย่าง Girls Planet 999 ที่เดบิวต์มาไล่ๆเลี่ยๆกันเลยนะครับในปี 2022 นั่นก็คือ KEP1ER นั่นเอง ตามมาด้วย NMIXX นะครับจากค่าย JYP Entertainment ที่เดบิวต์มาในปี 2022 ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับที่มีชื่อเสียงมากๆ นั่นก็คือ LE SSERAFIM จาก Source Music นะครับเดบิวต์มาในปี 2022 ในเดือนที่ 5 นี้เอง ชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆนะครับก็มาพูดคุยกันว่าในตอนที่ BLACKPINK นั้นห่างหายจากการปล่อยผลงานเพลง น้องๆวงใหม่น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเดบิวต์กันมามากมายหลายวงเลย นอกจากนั้นก็ยังมีวงอื่นๆที่ยังไม่ได้พูดถึงนี่อีกนะครับไม่ว่าจะเป็น CLASS:y LIGHTSUM H1-KEY นะครับ และอย่างวง BLACKSWAN นะครับที่หยุดกิจกรรมการโปรโมทไปในตอนนี้เนี่ยก็มีการเพิ่ม member เข้ามาใหม่ถึง 2 คน หลายๆวงเนี่ยมีทั้งเดบิวต์ใหม่นะครับแล้วก็มีการเพิ่มสมาชิกเข้ามาเตรียมพร้อมปล่อยผลงานเพลงการคัมแบ็กต่อไป แต่ว่า BLACKPINK นั้นเนี่ยก็ยังคงไม่มีวี่แววในเรื่องของผลงานเพลงใหม่หรือว่าการคัมแบ็กนะครับแฟนๆหลายๆคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในกระทู้นี้กันนะครับบางคนก็บอกว่า BLACKPINK ห่างหายไปยาวนานมากจริงๆและมีวงใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมายแต่ยังไงก็ตาม BLACKPINK ก็ยังคงเป็นตำนานหลังจากนี้ไปรออีกนิดเดียวตำนานนั้นจะกลับมาอีกครั้งกับการคัมแบ็กครั้งใหม่ของ BLACKPINK อย่างแน่นอนคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็บอกไว้ว่าเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่เดบิวต์มาในช่วงที่ BLACKPINK ห่างหายไปแต่ละกลุ่มนั้นโด่งดังมากๆและประสบความสำเร็จมากๆเลย BLACKPINK เองก็เช่นเดียวกันการกลับมาครั้งใหม่นี้จะต้องดีและปังมากๆแน่นอนและก็ยังมีคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าถึง BLACKPINK นั้นจะไม่ปล่อยผลงานเพลงของวงมาแต่พวกเธอนั้นไม่เคยห่างหายไปจากแฟนคลับเลยยังคงมีเรื่องให้พูดถึงทุกวันถึงแม้ว่าน้องๆรุ่นใหม่จะเดบิวต์กันมาอย่างมากมายหลายวงแต่ฉันเชื่อว่าความสามารถของ BLACKPINK และความโด่งดังของ BLACKPINK นั้นยังคงยืนยาวต่อไปได้นี่ก็เป็นคอมเมนต์จากแฟนๆบางส่วนนะครับที่ออกมาพูดคุยกันก็ต้องยอมรับเลยว่า BLACKPINK นั้นห่างหายไปนานเหมือนกันจนแฟนๆเนี่ยออกมาแซวนะครับว่าระยะเวลาในการทิ้งห่างจากการคัมแบ็กครั้งล่าสุดนี้เหมือนกับการไปเข้ารับราชการทหารเลยแต่ว่าในตอนนี้ก็ข่าวลือหนาหูมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับการคัมแบ็กครั้งใหม่ของ BLACKPINK และเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่หลายๆวงเนี่ยก็เดบิวต์มาแล้วก็เกิดขึ้นมามากมายหลายวงเช่นเดียวกันชาวเน็ตเนี่ยก็นำมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าระยะเวลาความยาวนานของการห่างไปจาก BLACKPINK เนี่ยมีวงใหม่เกิดขึ้นมามากมายขนาดนี้ถ้า YG นั้นยังดอง BLACKPINK ต่อไปยังปล่อยให้ BLACKPINK นั้นเดินหน้าถ่ายงานหรือว่าถ่ายแบบรวมไปถึงขายของต่อไปเนี่ยจะต้องมีเกิร์ลกรุ๊ปเกิดขึ้นมาใหม่อีกกี่วงกันกว่า BLACKPINK นั้นจะกลับมาหาพวกเราแฟนๆเนี่ยหลายคนเนี่ยคงจะคิดถึงกันไม่ไหวแล้วนะครับบางคนเนี่ยก็แอบปันใจไปหาด้อมอื่นกันมาบ้างด้วยเช่นกันแต่แน่นอนนะครับเราเชื่อว่าเมื่อ BLACKPINK ประกาศคัมแบ็กเมื่อไหร่แฟนๆทุกคนจะต้องกลับมาในด้อมของตัวเองแล้วก็มาเชียร์ BLACKPINK กันอย่างแน่นอนยังไงก็ตามนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK นั้นคิดเห็นยังไงกันเกี่ยวกับเรื่องนี้รอคอยการคัมแบ็กของ BLACKPINK กันไหมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับหรือใครที่รู้จักวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ๆที่เดบิวต์มาในช่วงระยะเวลานี้นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยมาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่การออกมาพูดถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เดบิวต์มาใหม่นะครับในช่วงระยะเวลาที่ BLACKPINK นั้นไม่ได้ปล่อยผลงานเพลงหรือคัมแบ็กมาแฟนๆเนี่ยก็นำมาเปรียบเทียบกันเฉยๆนะครับว่าระยะเวลาการห่างหายไปของ BLACKPINK ค่อนข้างนานจนมีวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่เกิดขึ้นมามากมายขนาดนี้และก็อยากให้ YG นั้นเนี่ยปล่อย BLACKPINK ออกมาให้แฟนๆนั้นได้เจอแล้วก็ได้ฟังผลงานเพลงใหม่สักทีนะครับยังไงเราก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันแบบสุภาพสุภาพไม่ดึงดราม่าแล้วก็ไม่นำวงอื่นๆหรือว่าวงรุ่นน้องที่ทางชาวเน็ตนั้นยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ